ทางรัฐบาลเพิ่นมีนโยบายหมู่บ้านปลอดขยะ เทศบาลนี่ มีส่วนร่วมในการ หนุนเรื่องงบประมาณแล้วก็ออกประชาคม ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งในตำบลกลางหมื่นนี่12 หมู่บ้าน ก็จะมีคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกับเทศบาล ท่านปลัดท่านนายก ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ออกประชาคมทุกหมู่ ชาวบ้านก็ ยินดีที่จะปฏิบัติ นะครับ แล้วก็เอาถังขยะออก ถังขยะออกให้ชาวบ้านแยกขยะเอง
ก่อนหน้าที่จะมีการคัดแยกขยะนะคะ ชุมชนก็ไม่สะอาด ขยะก็ล้นนะคะ เห็นดูแล้วไม่สะอาด แล้วก็มีแมลงวันเยอะ โรคทางเดินอาหารเกี่ยวกับพวกอุจจาระร่วงอะไรก็มีเยอะนะคะ แล้วก็มีโรคเกี่ยวกับ พวกผื่นนะคะ แต่ก่อนก็เหมือนท่านกำนันว่านั่นแหละค่ะ คือรถเป็นหนึ่งขยะหนึ่งถัง มันก็ล้น เขาก็เลยหักดิบโดยการไม่ให้มีถังขยะในบริเวณชุมชนไปเลย โดยให้ประชาชนตระหนักในการที่จะเก็บขยะและ กำจัดขยะได้เอง
เรามีกองทุนรับซื้อขยะ โดยเทศบาลสนับสนุนงบประมาณให้ ออกประชาคมอีกนะครับว่าจะซื้อถังขยะไหม ชาวบ้านไม่เอาให้เอาเป็นกองทุนขยะ แล้วเอาขยะมาขายแยกที่มันขายได้ นะครับ ส่วนถุงพลาสติกขายไม่ได้ ให้รถเทศบาลเอาไป อันนี้เป็นการลดขยะต้นทางนะครับ เราลดได้จริงๆ
เขาก็สิ แขวนถุงไว้เป็นชุด ชุด ถุงนี่ใส่ขวด ถุงนี่ใส่ถุงพลาสติกที่สะอาด ถุงนี่ก็สิใส่ กระป๋องที่เป็นพลาสติกจังซี่นะบ่ให้มัน อยู่ร่วมกัน เราซุ้มที่มันเลอะเลือน แนวอยู่แนวกินก็สิเอาไว้ถังนึงถ้าทำลายต่างหาก ส่วนที่ล้างได้ก็ล้างเด้ถ้าบ่ติดมันนี่ล้าง คือเอามือสูบปิ้นจังซี่เอาไปแกงจังซี่ก็ เสร็จลงจังซี่ก็เฮาก็ คันเอาเฮาไว้ที่ดีๆนี่เฮาไปให้จังซี่อยากใส่หยังเฮาเอาใส่ได้เพราะว่ามันเป็นของเฮาเฮาจักนะครับ
ช่วงแรกคิดว่าขยะเปียกมันจะมีปัญหา ไปทำวิจัยแก๊ส จากขยะ นะครับ แล้วเอาให้ชาวบ้านเอาขยะเปียกที่เป็นเศษอาหารนี่มารวมกัน แล้วเราก็เอาไปทำเป็นแก๊สมันก็ทำได้จริงๆนะ แต่เวลาเราจะอัดใส่ถังปิกนิก พอมันเป็นแก๊สแล้วจะแจกให้ชาวบ้านเอาไปใช้อัดถังไม่ได้ครับเพราะว่าเครื่องอัดเราแรงดันไม่พอ เราก็ได้แต่รู้ว่าขยะสามารถทำแก๊สได้ สำหรับผมก็อยากฝากให้ทุกครัวเรือน ครับในประเทศไทยนี้ อยากให้ลดขยะต้นทาง ร่วมกัน เพื่อลดปัญหาในการบ่อขยะล้น ขยะล้นบ่ออะไรนี่มันเป็นปัญหา ซึ่งถ้าเราทำ ทุกครัวเรือนในประเทศไทยนี่ขยะจะไม่มี อยากฝากให้ทุกคนในประเทศไทยช่วยกันคัดแยกขยะช่วยกันลดขยะต้นทาง